โอ้โห โอ้โห นี่ครับโอ้โหไปนี่เลยได้ปลาแรดครับ
ฮะ
ปลาแรดหนึ่งตัว
เฮ้ยปลาแรดหนึ่งตัว
เอ้ ยปลาแรดหนึ่งตัว สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันที่ บ่อป้าเล็กนะฮะซอยวัดสุขใจ 28 นะถ้าใครมาที่นี่นะครับก็สามารถปักหมุดนะครับมาได้ที่ซอยสุขใจ 28 เนี่ยซอยสุขใจ 28บ่อของป้าเล็กนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ป้าเล็กปะครับ
ครับ
ครับนี่ป้าเล็กนะครับเจ้าของบ่อที่นี่ครับ ป้าเล็กครับที่นี่กติกายังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ตกปลาที่นี่กติกายังไงบ้างครับ
ได้หมดแต่ห้าม เฉพาะไอ้แล้วก็จะถ่ายแล้วก็ ทางนั้นได้หมดนะ
ห้ามตะกร้อตะข่ายตกได้หมดนะครับปลาที่นี่ไอ้คันเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ คันละ100ค่ะ
คันละ100ปลาออกได้
ได้โล2 ขีด
โล2 ขีด
ได้ทุกปลาปลานิลปลาทับทิมปลาแรด
ฮะ
ค่ะ
อาหารที่บ่อก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ
ครับ
ก็ ไม่ต้องติดมาครับมาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ
ได้เหยื่อมันหมดยังไม่มาเจ้าหนึ่ง
นี่ ห้ามขโมยปลานะ
อ่ามีนะ
<laughs> หั่นปลานี่หมายถึงอะไรหั่นปลา
ทำปลาเลยข้างหลังชิ้นสุดท้าย
อ๋อห้ามทำกิน
ไม่ใช่เขาผัดกลับบ้านเลย
หั่นกับบ้าน
อ่าจับได้ด้วยแต่ว่าไม่อะไรมาก
อ๋อ
เราไม่ให้เขาเข้ามาแล้ว
แล้วก็ห้ามขโมยปลาพอนะครับ
แล้วก็เรา
<laughs> ตามนี้นะครับ
ได้ครับ
และมีรางวัลด้วยนะครับ
3 โลต่อหนึ่งตัวเหรอคะ
ได้
ตกปลาอะไรก็ได้ขึ้นมาตัวไซส์3 โล 3 โลเป๊ะเหรอครับ
นิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ตัว3 โลครับได้ตุ๊กตาไปหนึ่งตัวเลือกเอาทับทิมก็ มีไซส์เล็กๆไซส์ใหญ่ๆก็มีเล็กก็มี ตอนนี้ฝนลงมาแล้วนะครับปรอยๆอันนี้คิดอยู่ว่าจะนั่งซุ้มไหนดี อาจจะเป็นท้ายๆบ่อครับ หวังปลาแรดมีทุกปลานะครับปลาบึก ปลาสวายปลาทับทิมปลานิลนะครับกะโห้ ปลาแรดนะครับมีเยอะเลย โอ้ ถือว่าหลากหลายดีฝนก็มาปรอยๆก็ธรรมชาติดีนะครับ ร่มรื่นดีบ่อไม่กว้างเท่าไหร่นะครับก็น่าจะประมาณสัก1 ไร่นะ ดูกันครับว่าเราจะได้ตัวไหมตัวใหญ่ไหมจริงๆแล้ววันนี้ อยากจะมาหาปลาแรดนะอยากได้ปลาแรดนะจริงๆอ่ะแต่ก็เราก็มีเหยื่ออยู่แค่ขนมปังนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ปลาแรดมันชอบอยู่นิ่งๆอยู่กับผักตบนะครับ โอ้ยวันนี้มาเจอโอ้โหมาเจอฟิชสปิน Fishing นะครับโอ้มาเจอได้ไงเนี่ยมาโดยไม่ได้นัดหมายนะนี่
อ๋อสวัสดีครับ คล้ายๆวันอะไรนะประสูวันตรัสรู้เหรอ
เออ
พระสงฆ์มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
ใช่เลยมาเจออะไรกันตรงนี้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แต่ว่าอันนี้ Fishing Country มาพร้อมสายฝนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มาแบบเย็นๆวันนี้
เอาแค่นี้พอนะไม่เอากระหน่ำนะครับ
หนาวแน่นอนนะวันนี้ไม่ต้องกลัวหนาวแน่
หาแน่นะครับเดี๋ยวไปตามดูผลงานกัน
เอาไซส์3 โลแล้วเอาตุ๊กตาให้แอนนาหน่อย
ฮะมีด้วยเหรอ
เขาบอกง่ายๆตุ๊กตาในตู้น่ะถ้าใครได้ตัวไซส์3 โลขึ้นมา
คืออะไรอ่ะ
ปลาอะไรก็ได้
มีรางวัลเหรอ
มีรางวัล
เดี๋ยวไปลองดูกันครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนเด้อ
เอาแล้วเอาแล้ว เราต้องขึ้นห้างแล้วนะครับตอนนี้
จะดีหน่อยนะตรงนี้ก็เขาก็มีตรงให้นั่ง
นี่ซุ้มครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้นั่งกับ fishing line นี่แหละ ปลาแรดมันน่าจะอยู่ใกล้ๆโขนี่แหละครับ โอ้ทับทิมก็ขึ้นครับแถวนี้มันก็มีทับทิม จะได้ครับหมายแตกเราหมด โอ้โหสินค้าหมดสต็อกนะครับตอนนี้ สินค้าหมด นี่ก็มีแค่ลำกับขนมปังนะ <laughs> ลองดูครับว่าจะหมานไหม
ยังไง
เบี่ยงเบ็ดลำบาก
ก็หวังผลใกล้ๆนะ
นั่นไปแล้วอืดอุ้ย
อะไรอ่ะโห
ลงปุ๊บลักจูดเลย เราเน้นขนมปังแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้ปลาอื่นบ้างเลย
ก็หวังปลาแรดนั่นแหละ ปลาแรดกินขนมปัง นี่ครับ ลองลากปี๊บแน่นอน เพียนครับตัวแรกครับ
อะไร เอาอีกแล้วเหรอ อุ้ย
ไอ้
เปคูน้อย
เป็นคุณหน่อย
มีเปคูน้อยด้วยครับ
เป็นครูตัวน้อยกระจิ้วครับโอ้โห
โอ้โห
ครับทีมเลย
ถ้าไม่ใช้ขนมปังแล้วเราใช้เป็น เอาอีกแล้ว3 แต้มแล้วนะ ไอ้เหี้ยตัวเดิม
ไอตัวเดิมไอ้ยี่เก็บคืน ตัวไม่เดิมอ่ะ ปลาอย่างเดิม ไม่มีลมนะครับวันนี้แต่ว่าฝนตกปล่อยๆก็เย็นดี ไปแล้วหลักแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่อู้ปลาไอ้วะ ปลาช่อนอเมซอน
เดี๋ยวลุ้นอยู่ลุ้น
โอ้ปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุก
อือหือ
เฮ้ย
ช่วยละ
ได้ปลาดุกกับเขาว่ะ ไอเรานี่ยังไม่ได้สักตัวเลยโห
เปลี่ยนแนวเลยเปลี่ยนแนวเลย
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแนวแล้วล่ะต้องเปลี่ยนแนวแล้ว
เปลี่ยนแนวทันทีเฮียโยนโอ้ยปลาช่อนอเมซอน
ฮะ
ปลาช่อนอเมซอน เกตขนาดนั้น โอ้โห ดุกครับ ดุกเราคงไม่เอานะฮะ
โอเคครับกับการตกทุ่นแบบนี้นะก็
ปล่อยไป
อุ้ย วัดกันวัดกัน
ดุกอีกแล้วว่าแล้วมีแต่ปลาดุก
โอ้ยมีทุ่นเดินนะเปล่า เริ่มเดิน
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น คอติดหาง มันก็อย่าเพิ่งดิ้นสิ
ใส่เรา ผู้ชายใส่นั่นเราต้องเล่นปลาใหญ่
ปลาดุกกินลำ
ฟังแผ่น ลองดู ติดคอไหน เอาอีกแล้ว ใช้นี่มาไหม
โอ้อะไรวะมีแต่ปลาดุก เดี๋ยวเก็บคันยาวนะไม่เอาละไม่ไหวเปลี่ยนคันเป็นคันเล็กแล้วกัน
เสียว
มันติดหลังคานะครับ ไปเลยครับผมเปลี่ยนคันนะครับ คันมันยาวไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ตก2คันนะผมตกคันเดียว
ต่อได้
คันนี้ซื้อมาจากลาซาด้านะ ใจจริงนี่เราอยากได้ปลาแรดมากเลยนะ แต่มันไม่กินนะครับก็ไม่รู้ว่าจะตกยังไงให้มันได้ตัว ขนมปังก็ซื้อที่มันมีคุณภาพหน่อยนะ กินได้ด้วยนะครับ ปลารวมจริงอะแต่ปลาดุกกินอย่างเดียวเลย
รวม แต่ปลาดุกมัน
ก็ผักตบนี่ดีกว่านะ เพื่อนนะ เพื่อนนะเนี่ยเอามุมในนี้แหละ
ไป ไหม
โอ้โห ปลาอะไรครับ
ปลาหนึ่งหนึ่งแต้ม แต้มรวม
โอ้สองขอเลยสองปลาทูครับ ปลาทู รีบโอ้โหปลานี่เลยปลาแรดครับ
ฮะ
ปลาแรดหนึ่งตัว
เฮ้ยปลาแรดหนึ่งตัว
เอ้ ยปลาแรดหนึ่งตัว มาแล้วโอ้ยสวยงาม
โอ้เขาได้ปลาแรด
เฮ้ยชนะแล้วตอนนี้โอ้ปลาทูด้วยนะครับ โอ้
เฮ้ยปลาแรด
เดี๋ยว
ปลาแรดมาแล้วเว้ย
ปลาแรดก็มาครับแต่มันตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็เอานะ มันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่ ไอ้ไซส์3 โลไม่มีปลาแรดตัวแรกเลยครับปลาแรดของเราครับตั้งแต่ตกมาได้ตัวแรกเลย ซุ่ม
อุ้ยปลาอะไรแล้วโอ้ย
โอ้ เอาแล้ว โอ้ยใหญ่มากโอ้
ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์
ใหญ่มาก
ตัวนี้มีไซส์ครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้ยเนี่ยอย่าให้เข้าอย่าให้เข้าอย่ามุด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  โอ้โห
ไม่ สวายก็
fishing line ครับ fishing line มาครับตัวใหญ่มาก ไปแล้วมุดแล้ว
เตรียมช้อนเตรียมช้อน
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว เตรียมช้อนยังไงล่ะ
เดี๋ยว
ลุกแล้วลุกแล้วลุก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  อู้ปลาอะไรวะปลาจระเข้
โอ้ยปลาจระเข้
ปลา โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันตัวใหญ่มาก
มาครับ
โอ้
สายหวานหน่อย
เอาจนได้ครับ
เอา ต้องมีที่ช้อน
ไม่มีเอาไหนมาล่ะ
โอ้โห โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เอาจนได้แล้ว ต้องหาที่ช้อนหน่อย
นู่นอ่ะ เดี๋ยว ก่อน ฮะมีป่ะ
ไอ้จอกวิ่งไปด้วยนะ
โอเคโอเค
อุ้ยหลุด
Oh no! เอ้า ขาด
โอ้เบ็ดขาด
ฟันมันคมเนาะ
โอ้
ขาด โอ้โห
ยขอโทษทีครับนะโอ้ มันปากมันคมมากเลยครับเอาขึ้นไม่อยู่แล้วก็เรา ไม่ทันได้เอาที่ช้อนมานะครับก็เลย
ไม่ได้ขึ้นตัวมาถ่ายรูปเลยดู
พลาดไปครับก็เลย โอ้อดเลยครับอดเลยโอ้โห อะไรอ่ะ
ตะเพียน
เฮ้ยตะเพียน
ใช้สวยอยู่ครับตะเพียน
โอ้ยอยู่ดีจังเลย
กันนินนะ
ปลานิลน้อยเหรอ อะไรกันนะ ปลาดุกแข็ง ซุ้มหลังครับ ปลาดุกท้ายบ่อ ไป เลิศไหม เลิศไหมเลิศไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แรดแรดด้วยแรดจริง
ไปแรกนะ ไหนอะพี่น้อง เฮ้ยได้ไปแล้ว
โอ้ยตัวที่สองมาแล้วครับ ปลาแรดครับ สวยงาม
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ปีรัญญากำลังไซส์เล็กอยู่ครับที่นี่ ดูกัดดิครับ กรุบกรุบกรุบเลย เผลอเอามือเข้าไปนะครับ มือขาดเลยนะครับ
โอ้ตรงนี้ยังลึกเลยอ่ะ
โอ้มาครับ เป็นยี่สกครับ มันมีหมดแล้วครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ
หัวรอบบ่าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กระดูกมันจะอิ่ม
ไปเร็ว โอ้ยไปขู่
ไม่ก็เปคูจังเลย เปคูน้อยทอด
เห็นไปขู่ซะงั้นนะพี่น้อง
ปลาแรกเขาตะเพียนได้กับเขามั่งเฮ้ยตัวนี้อ้วนอยู่นะ
เนาะ
เนื้อจะแข็ง
มันอ้วนดิ
เหมือนเนื้อแน่นนะ
ดุกครับโอ้โห นี่คันจิ๋วครับคันเบ็ดโค้งงอใส่เอ็นตึงเปี้ย
มีสิทธิ์นะช้อน ปากอะไร
มา
ปลาแน่
มา มาชัว อาชัว
โอ้ย
อาชัว
ใช่ไหม
นี่มา เล่นกับพี่เหรอ ครับแรดครับแรด
อะไรอ่ะ ขนมปังแผ่นเหรอ
ฟัง ขนมปัง
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ใช้ได้ครับ
ตัวนี้ใช้ได้ครับ
ของบ้างนะ
ดิ้นจังดิ้นจัง นี่ครับมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ ปลาแรดครับแต้ม3ตัวนี้ใหญ่หน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าสวยงามครับ อุ้ยอุ้ยใหญ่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  ใหญ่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  ใหญ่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 ปิดปิดเบรกปิดเบรกปิดเบรก ปิดเบรกปิดเบรก ปิดเบรก
อุ้ยมันเข้าผักตัว
ปิดเบรกปิดเบรกปิดเบรก นี่ได้อยู่ได้อยู่เอาละครับตอนนี้ โอ้
กล้องหมดแบตแล้ว
สายใส่งัดครับ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วไม่รู้ตัวอะไร ไปเร็ว ได้ตุ๊กตาไหมโอ้เข้าไปเลยครับ เข้าไปแล้ว โหสายพีอีพันกันด้วยเป็นปมเลย
ขอกระชังหน่อยเอ้ยใช่ขอที่ช้อนหน่อย
เออนั่นไงนั่นไงน้องมาแล้ว
เอาภาพไปแล้ว
ไหวเหรอ
เนื้อปลาดุกยักษ์
เออมา
ปลาสวาย
ไหวไหม
ไหวเหรอ เออไหวจริงด้วยโอ้ไหว ได้3 โลไหมได้ตุ๊กตาไหม
ไม่รู้
แน่นอนได้3 โลเนี่ย
โอ้โหเต็ม
โอ้ เอ้ย เดี๋ยวจุ่มไว้จุ่มกระชังไว้จุ่มนี่ไว้เอาจู เออเรียบร้อย
มาแล้ว
3 โลเปล่า
ถ่ายรูปให้เจ้าของบ่อดู
3 โลอ่ะเดี๋ยว
อ๋อมาไม้สุดท้ายเลย
นี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โห
ไอ้คัน7 ฟุตของเรานะก็ลอก เบอร์ 2,000 นะเอาอยู่นะสาย12 ปอนด์เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
สาย
มันน่าจะถึงนะนี่3 โลนะนี่
ถึงไหม โอเคไป
เอ๊ะ
ไปเลยนะ
จริงเหรอ จะได้ไหมล่ะตุ๊กตาเนี่ย
ถ่ายรูปหรือยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว นี่เป็นไงโอ้โหน้องมาช่วยปล่อยปลาด้วยครับ
โอ้อีกไหมอีกไหม
อ่ะเล่นของใหญ่ด้วยวันนี้ ครับ
ครับนะวันนี้ก็ได้เป็นทั้งหมด ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ เป็นปลาแรดนะครับปลาแรด3 ตัว แล้วก็ปลาเพียน ส่วนปลา ยี่สกตัวนี้นะครับผมคงต้องปล่อยมันออกไป ไม่อยากเอาไปนะครับตัวเล็กเกิน อันนี้ปล่อย เนี่ยก็เป็นปลาแรด เนี่ยไซส์สวยสวยสวยครับนี่ครับก็จากรูปนะครับเมื่อกี้ปลาได้สวายตัว3 โลพอดี3 โลก็ได้ตุ๊กตา1ตัวเลือกเอาเลย
นี่ก็เหรอ
เลือกเอาเลยครับ
เอาตัวไหนดี
แบบนี้ก็ได้กลาง
นี่ผู้ชายเอาของหมาได้ไหมได้
ผู้ชายเอาหมาเอาหมา
หมาตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
นี่นะครับตกปลา3 โลได้ตุ๊กตานะ บ่อดีมากเลยนะครับนี่ผมพลาดไปได้ไงเนี่ย
โอ้โห
หมาตัวไหนตัวนี้
ครับผมตัวนั้นแหละ
ตัวนี้เหรอโอเค
ครับ
อ่า
โอ้ขอบคุณครับทำพิธีมาไม่ได้
ครับ
นี่ โอเค
อ่ะมาค่ะพี่มา
ขอบคุณครับ
เรียก
ไม่เป็นไรครับผมมาด้วยกันให้หลานไป
โอ้โหแล้ว ลูกผมก็จะเอาตัวไหนวะ
ลูกสาว
<laughs> ลูกสาว
เฮ้ยอันนา
เฮ้ยนามันชอบอย่างนี้นี่ไม่ใช่เหรอ
มิกกี้เมาส์ไหม
นี่กินเมาส์ไหมเหรอ
ชอบป่ะ ชอบเลยครับบอก
ปลาเล็กบอกว่าได้ปลาแรด3ตัวก็ได้
เอออ่ะเอาตัวไหนเลือกเลย
ปลาแรด3ตัวก็ได้เอาฮิปโปครับตัวนี้
นี่ข้างล่างอ่ะ
อ้วนๆนี่ ใช่ฮิปโปป่ะใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ
ไม่ใช่ นี่ตัวนี้
เอาตัวนี้ดีกว่า
ครับตัวนี้
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปมาแน่นอนป้าเดี๋ยวกลับมาซ้ำ
มาปลาบึก
<laughs> ครับ
ปลาบึก
ปลาบึกนี้ไซส์สักกิโลครับ
โอ้โหใหญ่
ใหญ่นะ
เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อ
มันมากมาก สุดยอดเลยวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป้า
ก็
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
นานะนักตกปลานะครับที่อยู่ละแวกนี้หรืออยากจะมาหาที่ตกปลาก็มาได้นะครับบ่อตกปลาป้าเล็กนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามและกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับ Fishing Country นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง บ๊ายบายครับ ได้ตุ๊กตากลับบ้านด้วยครับ <laughs> เลือกไอ้ตัวนี้น่ารักดีอ้วนอยู่ครับ